สวัสดีครับ ผมนุรถไถมือสองฮะ วันนี้มีKUBOTA B รุ่น B 2410 24 แรงพวงมาลัย power เครื่องยนต์ 3 สูบมานำเสนอฮะ คันนี้เป็นKUBOTA รุ่น B ฮะ ขนาดล้อกว้าง 1 เมตร ล้อหลัง จะกว้าง ล้อหลังเนี่ย ตอนเนี้ยเขากลับกระทะมาให้ดูกว้าง ล้อหลังเนี่ยตอนนี้กว้าง120กลับกระทะมาก็จะเหลือ มันเป็นเพลาหกเหลี่ยมฮะ พาดูล้อกันเลยรุ่นเนี้ย มันเป็นเพลาหกเหลี่ยม สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ จะเอาแคบแค่ไหนเราเล่นได้เลยฮะ แล้วกลับกระทะเนี่ย ตอนนี้กระทะเขากลับให้ล้อยื่นออก ตอนนี้ล้อยื่นออกเหลืออยู่ที่ล้อยี่ สามารถบีบให้ชิดบังโคลนได้เลยนะ บีบให้ชิดบังโคลนได้ แล้วรุ่นเนี้ยความสามารถพิเศษของมันคือ PTO เนี่ยเป็น PTO หมุนท้าย หมุนท้ายก็เอาไว้ตัดหญ้าเอาไว้สางใบอ้อยนะตัวนี้ ส่วนตัวนี้ตัวในเนาะ ส่วนตัวในเนี่ยฮะเห็นไหม ตัวใน ส่วนตัวใน จะเป็นตัวนี้ฮะ สามารถหมุนได้ เป็นเหมือน PTO แล้วนี่แหละ สามารถเอาไปประยุกต์เป็น ที่ตัดต้นมันได้ ตัดยื่นไปข้างหน้าได้ แล้วแต่จะประยุกต์ใช้กันฮะ รถคันนี้ผลิตในประเทศญี่ปุ่น เดี๋ยวลองให้ติดเครื่องชมฮะ เครื่องยนต์3สูบพวงมาลัย power ติดเครื่องเลยขึ้นไปเลย เครื่องยนต์3สูบนะ เครื่องแห้งๆระบบธรรมดาคันนี้ ก่อนสตาร์ทต้องปลดให้มันว่างทุกระบบก่อนไม่งั้นสตาร์ทไม่ติด พาชมรอบๆคัน นี่มันว่างวะ ต้องให้มันว่าง อ่ะเดี๋ยวพาชม น้ำดีอะคันนี้ น้ำวนดี คำเตือนป้ายคำเตือนยังอยู่ครบนะ โอ้โห แน่น กล้องพอจะมัว โอเค สตาร์ทเครื่อง เครื่องดีมาก พวงมาลัย power นะคันนี้24แรง3สูบพวงมาลัย power เดี๋ยวลองให้ขี่ก่อนแล้วกัน นี่เกียร์หนึ่งฮะช้าๆ2 3 slow อันนี้ high วิ่งปี๊ดนะฮะ โอ้วิ่งไวครับรุ่นนี้ ตัวเล็กนี้คือวิ่งไวฮะ สนใจดูรถตัวจริงฮะได้ที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะ ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เบอร์โทรศัพท์ 0822388443 ครับ 0822388443 ครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนุรถไถมือสองฮะ เดี๋ยวพาให้ชมกันนะ เบรก test เบรกครับ อ้าวไม่ test เบรกแล้ว โอ้เบรกดีครับเบรกดี ไฟท้ายติดนะ ลอง เลยอ่ะเปิดไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าติดนะฮะติดข้างเดียวไม่ใช่ปัญหาอ่ะ ขอดูไฟเลี้ยวหน่อย ไฟติดด้วย รอบเครื่อง ขึ้นนะครับคันนี้เบิ้ลหน่อยดูรอบเครื่องหน่อย หน้าไมล์ใช้ไป 3,210 ชั่วโมง รถปั่นโรตารี่ จะใช้รอบเครื่องสูงหน่อยเลยให้ชั่วโมงมันละเยอะ แต่เครื่องเกียร์ท้ายดีฮะคันนี้ 3,000 กว่าชั่วโมง ตัวนี้น้ำมันมันรั่วนะเดี๋ยว เปลี่ยนไส้กรองให้เร่งหน่อยดิ โอเค น้ำมันมันรั่วเดี๋ยวเปลี่ยนกรองเอามันเป็นกรองแก้วครับมันเป็นพลาสติกมันแตก เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวไปลองดันต้นไม้ให้ดูโฟวิว ขอลองอันนี้ก่อนดิ ขอลอง PTO หน่อยดิ ก่อนไปดันต้นไม้อะ โอเค PTO ดู PTO ดูล่างหน่อยอย่าเพิ่งเปิดนะ ยังไม่เปิดเปิดได้ พอ เดี๋ยวไปดันต้นไม้กันดูครับขับไปเลยดันต้นไม้ จะมีที่ดันด้วยต้นไม้ อัดกันแบบเรียวๆเลยฮะดันต้นไม้ เบาๆนะ ขอช้าๆช้าๆเลย ยังไม่ใส่นะยังไม่ใส่โฟวิวนะ พอใส่โฟหน่อย ช้าๆไม่ต้องเร่ง เลี้ยวหน่อยเลี้ยวหน่อย ใช้ได้ครับ ใช้ได้นะครับทั้งสี่ล้อเลย พอละเดี๋ยวหลุมบานละ ใช้ได้ครับใช้ได้ เราใส่โลนะ โอเค โอ้โหตัวเล็กไวมาก อ่ะลองระบบไฮดรอลิกฮะยกขึ้น หางธรรมดา วาง ยก โอเค นะอ๋อ ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงได้ที่ตำบลหนองย่างทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ กับทีมงานนุรถไถมือสอง เบอร์โทรศัพท์ 0822388443 ครับกับKUBOTA B21 2410 เครื่องยนต์24 แรง 3 สูบ พวงมาลัย power ล้อหน้า ตอนนี้ล้อหน้าอยู่ที่100เซนติเมตรฮะ ล้อหลัง120แต่ล้อหลังสามารถกลับได้ ล้อหลังบีบเข้าไปให้มันได้100เหมือนกันได้ครับเดี๋ยวผมวัดให้ดู อ่ะตลับเมตรมาละ กล้องเบอร์เห็นไหมฮะ100เซนพอดีนี่คือล้อหน้านะ ล้อหลังเนี่ย จับให้หน่อย ล้อหลังจะอยู่ที่ นะ117แต่ว่ามันสามารถ เนี่ยมันยังห่างอยู่ฮะ มันยังห่างกับซุ้มอะ10 เซนอะ ฝั่งละ มันยังห่างกับซุ้มฝั่งละ10เป็น10 เซนเลยอะสามารถบีบเข้ามาอีกได้ครับ รถคันนี้สามารถบีบเข้ามาอีกได้ก็จะให้เหลือ100ได้ ต่ำกว่า100ก็ได้ ดูรอยเขาบีบมาเลยครับ ท่านใดสนใจดูรถตัวจริงที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ฮะนุรถไถมือสอง 0822388443 ครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ คันนี้ ราคาอยู่ที่ 110,000 บาท 110,000 บาทนะดูรถตัวจริงในที่ตำบลหนองยางทอยอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ 110,000 บาทได้อย่างนี้นะฮะ KUBOTA รุ่น B ครับ24แรง พวงมาลัย power ด้วยนะครับคันนี้ขับ4รถสวยครับพร้อมใช้งาน โอเคสำหรับผมวันนี้นุรถไถมือสองขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ